ตาได้เลยมั้ง
นี่ครับได้ แพมเพิร์สแล้วก็นี่มาม่า เดี๋ยวหาเลยมี
อันนี้นุ่มครับ นุ่มกับตะมิ้วกับน้ำปลา
บะป๋อง
อันนี้ก็30พอ
มี30พอเลย
อืม
เอาจริงไหม
เนี่ย
สักซองหลัง
กองทุนนี้ก็ได้มาจาก การมีส่วนร่วมของ โมบาราเซียและก็ผู้สนับสนุนทุกคนครั้งต่อไปถ้าว่าใครที่สนับสนุนก็มาบริจาคได้ที่ร้านของนะครับเราจะทำมินิไปเรื่อยๆเพื่อพี่น้อง บ้านเราทุกๆครัวเรือนที่ประสบปัญหาหรือถ้าที่รวมบริจาคสิ่งเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องเป็นเบียร์ก็ได้เป็นสิ่งของก็ได้ ทักมาในเพจบาราเซียเลย
อันนี้
นี่อีกถุงหนึ่ง
อีกถุงหนึ่ง ซึ่ง อัพเป็นไหนหนาไปเนี่ยเนาะ
มาก
รอแยก
ไม่แบ
ก็ได้
ตรง
ถ้าไม่พอ
ทีนี้มันจะตักป้า
ไม่เรียก
ตอนนี้บ้านเลยล่ะกินนมเนาะ ถือนมมา ตรงนี้ก็ได้ตั้งบัดนี้ นี่เด็กกันให้เนาะ
ไม่ใช่
ก็วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆแต่ว่าได้เริ่มต้นทำคือช่วงรอมฎอนก็เป็นการมอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องในชุมชน ได้รับสิ่งที่ว่าเขาไม่เคยได้รับหรือว่าอาจจะได้รับแต่ว่าน้อยครั้งที่จะได้รับอาจจะมีแบบนี้ไปเรื่อยๆ
แต่งทวนว่าเพจนี้เพจบาราเซีย ไม่มีผลประโยชน์กับ หน่วยงานใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเพจบาราเซียคือเด็กบาราล้วนๆจะทำประโยชน์ให้กับ บ้านปากบาราให้เกิดมากๆแล้วก็ ถ้าว่าใคร สนใจ จะมีส่วนรวมแบบนี้ก็ขอเชิญได้ที่เพจบาราเซียหรือไปคว้ากดได้ที่ร้านปองโกปีรับทุกวัน
สวัสดีครับนะครับผมสุมัติอาเซรีครับวันนี้มาทำกิจกรรมกับน้องๆกลุ่มบาราเซียจริงๆกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมของ น้องๆใน ปากบาราเขามีใจเขามีเนียดที่จะมามอบสิ่งของให้กับชาวบ้านในชุมชนบ้านปากบารานะครับอาจจะไม่ได้ครบทุกครัวเรือนแต่ว่าใจของเขาเขามีโอกาสที่จะแบ่งปันเขามีหัวใจที่จะแบ่งปันเพื่อให้พี่น้องของเราโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนนี้กลุ่มนี้ก็ได้ทำกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ตามที่เขาประชุมกันมารู้สึกยินดีที่ว่าคนรุ่นใหม่ๆบ้านเรานี่ คิดกิจกรรมที่ดีให้กับบ้านเราแม้แต่ฮีแต่หุยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอสำหรับคนรุ่นใหม่ที่คิดสิ่งเหล่านี้ออกมาได้วันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอฝากพี่น้องนะครับที่แลกคลิปนี้ว่ากลุ่มบาราSia เป็นกลุ่มที่รวมทำกิจกรรมให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและกลุ่มนี้ก็จะทำต่อไปเพื่อจะพัฒนากลุ่มและพัฒนาหมู่บ้านของเราให้ ดีๆขึ้นไปครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ